สวัสดีครับผมมิกเอนะครับ วันนี้ครับผมจะมาบอกว่า ผมจะมาบอกว่า มาจังเลยอีเนี่ย ผมจะมาบอกว่า ว่า ว่า
ไอช่องไม่ได้บอกผีที่มาด่าผมอะมาด่าควยควยควยอะไรนี่แหละ กูจะเลิกติดตามช่องมันเลย
กูเหี้ย เอาใหม่เอาใหม่ คัดคัดคัด เริ่มคัด
ไอช่องไม่ได้บอกผีที่มาด่าหน้า มาด่าอะไร
ทำไมต้องมาด่าผมด้วย
ทำไมต้องมาด่า
ผมอุตส่าห์สอนให้คุณตัดต่อ ให้คุณทำมายากล
โกรธชิบหาย สวัสดีลาไปก่อนครับ หมดอารมณ์ถ่ายคลิป